ฮัลโหล ฮัลโหล โยเย่ สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์ว่าเรื่องของงานถักงานฝีมือ น้ำเสียงอะไรต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยเข้าที่นะคะ ถ้าใครติดตามช่องของขวัญอยู่ก็ น่าจะพอรู้นะคะว่าเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาขวัญเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปนะคะ ก็นับจากนี้ไปขวัญก็คงจะลงคลิปวิดีโอได้ไม่ถี่เท่าเมื่อก่อนนะคะ อาจจะอาทิตย์ละครั้ง สองอาทิตย์ครั้งนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของขวัญก็อย่าลืมกด Subscribe like แชร์ เปิดกระดิ่งนะคะ จะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอดนะ ส่วนคลิปวันนี้นะคะ ก็ติดค้างกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ก็คือที่ มันเป็นถุงนะคะ ใส่เคสยาดมนั่นเองนะคะ งานรีบด่วนงานไฟลุกนั่นเอง ซึ่งขวัญก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของรูปแบบอื่นยังไงนั้น เดี๋ยวก็ตามไปชมในช่องกันได้นะคะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการถักถุงเคสใส่ยาดมกันค่ะ
โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็จะใช้ไหมของเอ่อวีนัทนะคะ number ยี่สิบ ส่วนหัวเข็ม crochet ก็จะเป็นเบอร์สองทับศูนย์สีเงินแบบนี้นะคะอ่ะโอเค แล้วก็ไปเริ่มลงมือถักเริ่มจากตรงส่วนก้นกันก่อนนะคะ ก้นกระเป๋านิ้วก้อย คว่ำลง มาที่นิ้วชี้นะคะ แล้วก็ ทำ magic ring หรือการทำห่วงนั่นเองเอ่อถ้าใครถนัดสองห่วงซ้อนแบบนี้ก็จะดีนะคะทำให้ก้นกระเป๋าแข็งแรงยิ่งขึ้นโอเคค่ะ เกี่ยวขึ้นเชือกกระตุกเริ่มต้นนะคะ โซ่หนึ่ง โซ่ที่สองโซ่ที่สามเราจะนับตัว เอ่อหลักโซ่ไปด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเห็นกันเนอะอ่ะโอเคค่ะ ก็พันหัวเข็มค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอ จุดเริ่มต้นณตรงนี้เราจะถักสองหลัก F ตัวที่หนึ่ง F ตัวที่สอง โอเค จากนั้นแล้วก็ถักหักมุมเขานะคะอ่ะเป็น granny square หรือการถักสี่มุมนั่นเองพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ ถักลายพัดสามนะคะ F ตัวที่หนึ่งพันหัวเข็ม F ตัวที่สองพันหัวเข็ม F ตัวที่สาม แล้วก็มามุมที่สามค่ะ โซ่หนึ่งโซ่สองพันหัวเข็ม F ตัวที่หนึ่ง สามห่วง สองห่วงสามเหลือสอง รวบอีกครั้งหนึ่งสองเหลือหนึ่งพันหัวเข็ม สามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง โอเค มุมที่ สามไปแล้ว ต่อไปมุมที่สี่ค่ะ รวบครั้งหนึ่งรวบครั้งที่สอง F ตัวที่สอง F ตัวที่อ๋อหลุด คือถ้าใครเป็นคนที่ค่อนข้างดึงแน่นนะคะ ก็จะหลุดง่ายแบบนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ นะ อย่าลืมพันหัวเข็มทุกครั้งในการถักนะคะ จากนั้นแล้ว ค่อยๆลูดค่ะ นะคะก็ เราจะดึงเส้นที่ ผูกเข้าไปก่อน เพื่อยืดอ่ะเห็นไหมคะแล้วเราก็ดึงอีกทีนะดึงสอง step นะคะอ่ะ จากนั้นจบ หลักด้วยการถักโซ่สอง หนึ่ง สองเพื่อเป็นการ แล้วก็มาจิ้มหนึ่ง สองหลักจิ้มตรงโซ่หลักที่สาม นะคะก็อย่างที่บอกไปก็คือเราจะรวมตัวโซ่เข้าไปด้วยอันนี้ก็จะเข้าใจเรื่องของการถักแบบลักษณะลาย granny square นะคะหรือการถักมุมสี่เหลี่ยมนั่นเองเดี๋ยวขวัญจะแปะ playlist เอาไว้นะคะเคยทำเป็นลักษณะของตัวงานแก้วเนอะอ่ะเหมือนกันอ่าโอเคทีนี้เราจะทำการขึ้นแถวที่ สองขึ้นโซ่ไปแล้วหนึ่งนะคะ จิ้มเข้าไปในตัวห่วงโซ่ค่ะ เอาห่วงคล้องเข้าไปในตัว โซ่ ปุ๊บเอาออกมา ยืดขาเขาแล้วก็โซ่อีกครั้งหนึ่งนี่คือการขึ้นแถวนะคะแถวที่สองจากแถวที่แล้วเราถักไปทั้งหมดสามตัว F นะคะเราจะเพิ่มหัวและท้ายนะคะ คืองานก้นกระเป๋าเขาจะค่อนข้างทึบนิดนึงมันจะได้รับน้ำหนักได้อ่ารวมตัวโซ่ไปแล้วนะคะหนึ่ง แล้วก็มาจิ้มที่ตัวตรงนี้ ตัว F นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถักแน่นเพราะถ้าถักแน่นมันจะเกิดการจิ้มไม่ลง นะคะแล้วก็จะเจ็บมือในการถักด้วยหลักที่สาม หลักที่ สี่ แล้วก็จิ้มตรงโซ่หลักที่ห้า โอเคงงไหมคะไม่งงนะโซ่หนึ่งโซ่สองหักมุมจ้าพันหัวเข็มยังคงอยู่ในห่วงโซ่นะคะ หลักที่หนึ่งจากนั้นแล้วก็จิ้มลงที่ตรงหัวของตัว F จากแถวที่แล้วไปสามหลักนะหลักที่สอง หลักที่สามของมุมที่สอง หลักที่สี่ ของมุมที่สองและหลักที่ห้าจะหล่นปุ๊กลงมาอยู่ตรงห่วงโซ่ ไม่งงนะคะอ่ะ นี่คือหนึ่งด้านแล้วเราก็ถักโซ่สองเพื่อหักมุมแล้วก็ไปสามและสี่ลงไปในห่วงโซ่ค่ะ
จิ้มลงไปใน
ลอดห่วงโซ่ออกแบบนี้ นะคะแล้วก็ยืดหัวเข็ม อึ๊บนี่คือ ขึ้นแถวใหม่ จิ้มลงไปในจุดเดิมค่ะ F ตัวที่สองนับตัวโซ่ไปแล้วด้วยนะคะ F ตัวที่สามเพราะฉะนั้นเวลาถักอย่าถักแน่นว่าถักแน่นแล้วมันจะจิ้มตัวหัวไม่ลง F ตัวที่สี่ F ตัวที่ห้า F ตัวที่หก และ F ตัวที่เจ็ดลงในห่วงโซ่นะคะ ของแถวที่แล้วจากนั้นแล้วก็โซ่สอง ซ้ำลงในห่วงโซ่ F ซ้ำลงในห่วงโซ่นะคะมุมที่สองนั่นเองเราก็จะเพิ่มหัวท้ายแบบนี้ค่ะจากสาม ห้า เจ็ด เก้าอะไรประมาณเดิมค่ะ
แล้วก็ซ้ำจุด
จากแถวที่แล้วนะคะแถวที่สามเราถักเจ็ดหลักนะคะต่อไปแล้วก็เก้า อ่ะ F ตัวที่สองรวมโซ่แล้วนะคะ F ตัวที่สาม F ตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และหลักที่เก้าลงในห่วงโซ่ โอเคก็จะเป็นตัวก้นของเคสยาดมดู
ลองมาทากันประมาณนี้
ก็ถือว่าโอ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แถวนี้เราจะถัก เหมือนเดิมก่อนนะคะ ก็คือการขึ้นโซ่ จบสี่แล้วแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราจะถักตัวกระเป๋ากันนะคะ ก็ถัก F ไปค่ะ F ตัวที่หนึ่ง F ตัวที่ สอง นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มที่ F ตัวที่สาม แล้วก็นับตรงฐานล่างนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ถ้าเกิดว่าหลุดเฟรมไป หนึ่ง สอง สาม เราจะมาจิ้มในหลักที่สี่ ชิ้นงานเขาก็จะมาชนกันแบบนี้ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามในห่วงโซ่ จากนั้นแล้วต่อลายตรงนี้ให้เหมือนเดิมนะคะ โซ่หนึ่ง ปึ๊บ หลุดมืออ่ะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง พันหัวเข็มจิ้มลงที่ห่วงโซ่เหมือนเดิม ไม่งงกันนะคะ ทำลายเดิมตรงนี้ลายตรงห่วงโซ่เว้นไม่เหมือนเดิมไม่เพิ่มไม่ลด จิ้มลงที่หัว F แถวที่แล้ว F ตัวที่สอง F ตัวที่สาม พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว เออ สามตัว K นะคะ หรือการข้ามหลักนั่นเอง หนึ่ง สอง อ่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โอเค ไม่งงกันเนอะ พอถึงตรงตำแหน่งช่องก็ถักเว้นว่างเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายกระเป๋านะคะ อันนี้ขวัญจะเรียกว่าเป็นลายทึบก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นลายที่หนึ่งนะคะ ฟันปลาแบบทึบนะคะ ก็จะมีแค่ช่องว่างของตัวร่องของกระเป๋าเท่านั้น ทีนี้มาดูลายที่สองกันนะคะ อ่ะ ลายที่สองก็จะจบเหมือนกับลายแรกนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าน้องบังไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พยายามให้น้องไปแล้วแต่น้องไม่ไปค่ะ ขออนุญาตซูมสักครู่ค่ะ น่ะ รู้อีกว่าว่า โอเค เราก็ถักมาโซ่สองแล้วใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม นับมาสามโซ่ค่ะ แล้วก็จิ้ม นะคะ แล้วก็ จิ้มให้ลง แล้วก็ลอดผ่าน นะคะ อ่ะ โอเค จากนั้นแล้วเราก็ขึ้นโซ่นะคะ เป็นหลักเริ่มต้นของแถวสี่แถวค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ จากนั้นแล้วพันหัวเข็มถักตัว F หลักที่ติด เราจะทำเป็นลักษณะของการสับหว่างนะคะ อ่ะ ให้เขาเป็นช่องว่างๆนั่นเอง F ตัวที่หนึ่ง ขั้นลายด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นแล้วพันหัวเข็ม F ต่อไป F ตัวต่อไป เอ่อ ลายนี้ก็จะเหมือนกับแถว แถวทึบนะคะ คือเราจะรวมตัวสันโซ่ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เราจะทำลักษณะของ เอ่อ V ตัวคว่ำนะคะ แหลมลง เราก็ไม่ต้องถักตัวโซ่นั่นเองนะคะ ก็นับไป เอ่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค หลักนี้ หลักที่สามนะคะ จากนั้นแล้วก็เกี่ยว ลายนี้ขวัญจะใช้ไหมเบอร์ยี่สิบเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มความหนาเขาโดยลองใช้เป็นลักษณะการถักสองเส้นควบนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค ก็เว้นช่อง F ตัวที่หนึ่งพันหัวเข็มค่ะ F ตัวที่สอง โซ่อีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นช่องว่าง F ตัวที่สามก็จะลงตรงมุมแหลมขึ้นนั่นเองนะคะ พอมาพอมุมแหลมขึ้นเนี่ยเราจะถักโซ่ไปสองโซ่นะคะ จากนั้นแล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงในห่วงหลักเดิมนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะขยายนั่นเองนะคะ ส่วนมุมแหลมนั่นเอง เวลาถักก็พยายามเกี่ยวให้เต็มทั้งสองเส้นนะคะอ่ะก็ก็จะเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ความสูงพอดีกับตัวขอบของยาดมแล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงหูของกระเป๋ากันอีกโอเคทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนสีไหมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมทำโซ่สองเพื่อจบลายเขาด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาตรงโซ่ที่เราได้ขึ้นเริ่มต้นเอาไว้อ่ะนะลูกสาวแม่โชว์พุงตามเคย จากนั้นแล้วนะคะ เราก็เอาไหมสีใหม่ขึ้นมานะคะก็อันนี้ในกรณีนี้ขวัญขอใช้เป็นไหมสีเหลืองก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตหลบมุมนิดนึง คุณลูกจะตะปบไหมตลอดอ่ะโอเคลอดผ่านให้หมดเลยค่ะ ดึงออกให้หมดแล้วก็ดึงไหมสีชมพูนะคะ ให้แนบชิดจากนั้นแล้วรีบขึ้นโซ่เพื่อล็อกเริ่มต้น โอเคค่ะ จากนั้นแล้วเราก็ถัก x นะคะหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x ตรงไหนที่เป็นตัว v เอ่อโซ่สองนะคะ หรือตัวหัวมุมตรงเนี้ยค่ะ เราก็ใส่ x ไปสองตัวตามลายเลย พอมาถึงตำแหน่งที่เขาเป็นตัวเชื่อมนะคะ เราก็รวบ A ค่ะ รวบ A ยังไงอ่ะเดี๋ยวดูกันนะ ชึบ เกี่ยวค้างไว้หนึ่งอัน จิ้มลงในหลักตรงนี้ หลักของเขาแต่เดิม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ มันมีสามโซ่อ่ะกล้องไม่รับอ่ะได้ไหมเอ่ย เออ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 แล้วก็รวบค่ะ นี่คือ A แล้วก็ถักเป็นปกติ หนึ่ง หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x ไปเลย สอง สาม โอเค ตรงนี้โซ่สองเนอะเราก็ถัก x ไปสองหลักค่ะ จากนั้นแล้วเราก็เกี่ยวที่หลักที่หนึ่งที่เราได้เริ่มต้นไว้ แล้วก็จบ C หรือรอหอนั่นเอง โอเค จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ไปทั้งหมดสิบห้าโซ่นะคะะเพื่อที่จะเป็นหูที่หนึ่งนะคะ สอง สาม พอเราได้สิบห้าโซ่แล้วนะคะจำมุมแหลมตรงนี้ได้เนอะอ่ะเราก็มาจิ้มตรงมุมแหลมค่ะนะคะ แล้วก็ลอดออกให้หมด ถักตัว x ต่อค่ะ ก็ถักไปอีกสิบโซ่นะคะ หรือมาหามุมแหลมของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง ไม่งงกันเนอะ แล้วก็ตัว x ตัวที่สิบ ต่อไปตรงนี้เราก็จะถักหูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะถักโซ่ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ โซ่นะคะ หรือใครจะให้ยาวถึงแปดสิบโซ่ก็ได้นะคะ ก็หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือหูของตัวที่เราทำลายโปร่งไว้นั่นเอง หูข้างหนึ่งเขาก็จะสั้นนะคะ แล้วก็เอาหูด้านยาวลอดผ่าน ก็จะกลายเป็นหูหิ้วนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวขวัญขอไปนับโซ่ก่อนค่ะ พอเราได้ความยาว เจ็ดสิบห้า โซ่แล้วนะคะ เราก็มาหามุมแหลมมุมที่สี่กันนั่นเองชึบแล้วเราก็ถักตัว x ต่อเลยค่ะ อ่าเบี้ยวเบี้ยวอ่ะโอเค แล้วก็ถักต่อจนกระทั่งจบตัว C เลยนะคะ
ต่อมา
เราก็จะถักลงไปในตัวห่วงโซ่เลยนะคะ อ่ะ ก็สิบห้า โซ่ก็เท่ากับตรงนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมด เอ่อ สิบห้าตัว X นะคะ ตามหลักตัวโซ่เลยนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ก็ถักรอบ หมดนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เสร็จกันแล้วนะคะสำหรับกระเป๋านะคะ หรือถุงใส่ยาดม เคสยาดมนั่นเองนะคะ ก็มีสองลายนะคะ ลายทึบกับลายโปร่งๆ ก็ลองไปทำกันดูค่ะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทำแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะคะ ติชมกันได้ คลิปนี้อาจจะผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้วยสภาพจิตใจแล้วก็อะไรต่อมีอะไรหลายๆเรื่องนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันโดยเฉพาะเจ้าคนนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็ยาวแล้วขวัญก็ขอไปก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานอะไรยังไงนั้น ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย